อาจจะเป็นการลงทุนหรือเป็น choice ในการเลือกอย่างเดียวแล้วให้บอกเหตุผลสั้นๆว่าเพราะอะไรถึงเลือกข้อนี้
ได้เลยครับ
อะอย่างข้อแรกเลยถ้าสมมุติให้คุณสนเลือกสูทคลาสสิกหรือว่าสูทแฟชั่นค่ะ
สูทคลาสสิกครับเพราะว่าใส่ได้นานกว่า support sustainability เลยครับใส่จนแก่ได้เลย
อืมและให้เลือกการตลาดออฟไลน์กับออนไลน์ล่ะคะ
วันนี้ยัง prefer offline อยู่ผมเป็นมนุษย์แบบ old school เนาะอยากแบบบริการลูกค้าอยากให้ประสบการณ์ลูกค้าที่เป็นออฟไลน์อยู่ครับ
ค่ะแล้วการขยายแฟรนไชส์หรือการสร้างแบรนด์ใหม่ค่ะ
อยากสร้างแบรนด์ใหม่ครับอยากจะมีหลายๆ BU ทำให้ธุรกิจเติบโต
อืม การลงทุนในหุ้นหรือธุรกิจคะ
ตอนนี้อยากลงทุนในหุ้นมากกว่าครับช่วงนี้เป็นช่วงที่หุ้นถูกครับปี 2025 ราคาหุ้นไม่แพงครับซื้อหุ้นเถอะครับ
อืม <chuckles> ค่ะแล้วถ้าเลือกได้อยากทำแบรนด์ขยายแบรนด์ต่อในไทยหรือต่างประเทศคะ
อยากไปประเทศไทยก่อนอีกสักประมาณ5ปีครับแล้วค่อยไปต่างประเทศ
สักกี่สาขาดีคะ
ขอสักประมาณ20แล้วกันครับ
<chuckles> 20สาขาแล้วค่อย move ต่อไปต่างประเทศและสุดท้ายค่ะให้เลือกระหว่างคุณภาพกับราคาค่ะ
ใช่ครับ ต้องไปคุณภาพก่อนแน่นอนครับ
เพราะว่า
เพราะว่าลูกค้าจะได้กลับมาซื้อซ้ำได้